คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบ จะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ ตอนที่3
ฉันเห็นแก่น้องลู่เอ๋อหรอกนะ ไม่อย่างนั้นล่ะก็แกตาย ฝากไว้ก่อนเถอะ
เขาจึงหันไปเอ่ยกับสายฟ้า ราวกับว่าตนเองถือไพ่เหนือกว่า แล้วหันไปสั่งบอดี้การ์ดคู่ใจว่า
อาหลงอาฟูกลับ
จากนั้นทั้งเขาและสองบอดี้การ์ดก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งออกไปจากบริเวณนั้น ด้วยสภาพผิดจากขามาอย่างสิ้นเชิง คล้อยหลังอย่างลั่วซาน สายฟ้าก็หยัดกายลุกขึ้นยืนอย่างยากเย็น รู้สึกจุกเจ็บไปทั้งเนื้อทั้งตัว สัมผัสได้ถึงความเค็มคาวที่มุมปาก ไม่คิดเลยว่าการมาหาที่พักใจในครั้งนี้จะทำให้เขามาเจอคนสองกลุ่ม ที่ดูอย่างไรอย่างไรก็มาเฟียชัดๆ สิ่งที่พบทำให้เขานึกหวั่นเสียแล้วว่าตนเองจะมีชีวิตรอดกลับไปเมืองไทยหรือไม่
คุณกล้ามากนะ ที่ไปต่อกรกับอันธพาลอย่างไอ้ลั่วซาน
ชายชุดดำร่างสูงใหญ่คนนั้นหันมาเอ่ยกับเขา ขณะที่เขาเองกำลังยกแขนเสื้อปาดเลือดที่มุมปากทิ้งไป
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกครับ เพียงแต่
เขาปรายตาไปทางหญิงสาวอีกคนที่ไม่รู้จักแม้แต่ชื่อแซ่ เขามาช่วยน้องค่ะพี่ชิง ลู่เอ๋อตอบ รู้สึกผิดขึ้นมาครามครัน ที่เห็นว่าเขาต้องมาเจ็บตัวเพราะหล่อนแท้ๆ
พี่รู้แล้ว ไปทำแผลที่โรงแรมก่อน
ว่าแล้ว ลู่ชิงก็พยักพเยิดให้เหมาซันกับต้าหลี่เข้ามาพยุงเขาไปยังโรงแรมสาขาที่ใกล้ที่สุด ในวินาทีแรกที่ก้าวผ่านซอยกว้างมายังอาณาบริเวณโรงแรมลู่หมิง สายฟ้าก็อดเลิกคิ้วประหลาดใจไม่ได้ ที่เห็นว่าสถานที่ที่ลู่ชิงพาเข้ามาทำแผลนั้นเป็นที่พักของเขาเอง หลังจากถูกพามายังห้องพยาบาลแล้ว พยาบาลวัยกลางคนประจำห้องก็เข้ามาทำแผลให้เขา โดยมีลู่เอ๋อตามเข้ามาดูการทำแผลและทำหน้าเจ็บแผลตาม เมื่อเห็นว่าเขาเน่วหน้าทุกครั้งที่สำลีชุบแอลกอฮอล์แตะลงบนบาดแผล กระทั่งทำแผลเรียบร้อย เขาจึงกลับออกมานั่งสนทนากับสองพี่น้องที่ล็อบบี้ และทำให้เขารู้ว่าหญิงสาวคนที่เขาเข้าไปช่วยหล่อนเอาไว้นั้น ชื่อลู่เอ๋อ เป็นน้องสาวของลู่ชิง เจ้าของโรงแรมแห่งนี้
คุณมาจากเมืองไทย มีหน้าล่ะ คุณถึงไม่รู้ว่าไอ้ลั่วซานเป็นอันธพาลใหญ่ของเมืองนี้ ครับ
สายฟ้าค้อมศีรษะรับ แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่คะ ลู่เอ๋อเป็นฝ่ายถามบ้าง อย่างไม่ได้ต้องการคำตอบอะไรจริงจังนัก เพราะเขาคงไม่ได้มาที่มาเก๊าด้วยสาเหตุอื่นนอกจากมาเที่ยวแน่
ผมมาพักผ่อนครับ
อุปาทานหรือไร ลู่เอ๋อก็ไม่อาจแน่ใจ ที่หล่อนแลเห็นประกายความเจ็บปวดผ่านวูบเข้ามาในนัยตาดำใหญ่คู่นั้น ในตาที่เคยทำให้หล่อนรู้สึกราวกับต้องมนต์สะกดมาแล้วเมื่อชั่วโมงก่อน
ผมว่าถ้าคุณยังรักตัวกลัวตายอยู่แล้วก็ รีบกลับเมืองไทยจะดีกว่านะ ลองคุณกล้าแย่หนวดแมวอย่างไอ้ลวดซานแล้วก็ มันไม่ปล่อยคุณเอาไว้แน่
ลู่ชิงเตือนชายหนุ่มรุ่นน้องด้วยความหวังดี
ผมคงไม่รีบกลับเมืองไทยตอนนี้หรอกครับ
สายฟ้าเอ่ยออกไปโดยไม่ต้องตัดสินใจ เพราะสิ่งหนึ่งที่เขาไม่อาจบอกใครได้ และไม่อยากกลับไปเห็นก็คือ งานแต่งงานระหว่างมัทุรดากับบูชิต
เอาเถอะ ถ้าคุณไม่กลัวตายก็ตามใจเถอะนะ เพราะผมคงห้ามคุณไม่ได้หรอก มันเป็นสิทธิ์ของคุณที่จะอยู่ที่นี่ แต่ยังไงผมก็ต้องขอบใจคุณมาก ที่มีน้ำใจช่วยน้องสาวผมเอาไว้
ลู่ชิงเอ่ยขอบคุณชายหนุ่มจากใจจริง ก่อนจะหันมาไล่เบี้ยกับน้องสาวคนเดียวว่า
พี่ยังไม่ได้ตำหนิเราเลยนะ ที่ไปเดินเที่ยวคนเดียว เอาเหมาอาต้า พวกแกก็เหมือนกัน ตามใจกันเข้าไป ทั้งเจ้านายทั้งลูกน้อง โทษฐานที่พวกแกมีส่วนทำให้ลู่เอ๋อได้รับอันตราย ฉันจะหักเงินเดือนพวกแกคนละ1,000 ม็อบ ส่วนเธอ ลู่เอ๋อ
ลู่ชิงหันมองน้องสาวคนเดียวตาวาว
พี่จะไม่ให้เธอออกจากบ้าน2 อาทิตย์ เพื่อจะคิดได้บ้างว่า ไม่ควรจะทำอะไรเป็นเด็กๆให้พี่เป็นห่วงอีก
พี่ชิงคะ หล่อนอ้าปากจะแย้ง สีหน้าจืดเจือนลงไป หากแววตาทั้งคู่ก็ยังดูราวกับเด็กหญิงตัวเล็กๆ ถูกแย่งของเล่นอยู่ดี ให้น้องอยู่บ้านเฉยๆตั้ง2 อาทิตย์ โอ๊ย น้องจะต้องเบื่อเหี่ยวแห้งตายแน่ๆเลย
นั่นมันเป็นเรื่องของเธอ ว่าจะทำยังไงไม่ให้ตัวเองเบื่อเหี่ยวแห้งตาย
ลู่ชิงเสมองไปทางอื่น ขณะที่ลู่เอ๋อเบ้ปากอย่างแสนงอน คิ้วเรียวขมวดเข้าหากันอย่างใช้ความคิดว่า หล่อนควรทำอย่างไร ถึงจะออกมามีอิสระเสรีดังเดิมได้ทว่าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก หล่อนจึงต้องกลับออกมาจากโรงแรมลู่หมิง พร้อมกับหอบเอาความรู้สึกหนักอึ้ง ที่ยังคงค้างคาอยู่ภายในใจกลับมาด้วย เช้าวันต่อมา สายฟ้ายังคงใช้ชีวิตตามปกติ โดยพยายามลืมเรื่องที่เขามีเรื่องกับหยางลั่วซานเมื่อคืนที่ผ่านมาเสีย และเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับเขาได้ทุกเมื่อ เขาจึงพรางตัวเองไม่ให้หยางลั่วซานจำได้ ด้วยการสวมหมวกแก๊ปกับแว่นกันแดด เขาออกจากที่พักตั้งแต่เช้า พร้อมกับกล้องถ่ายรูปที่พกติดกระเป๋ามาด้วย ตั้งใจว่าจะเดินไปเรื่อยๆและถ่ายรูปสถานที่ที่ชอบ เขาเดินไปตามทางเดินปูด้วยกระเบื้องเป็นรูปลอนคลื่นของเซนาโดสแควร์ที่บัดนี้เงียบสงบไร้ซึ่งความศิวิไลดังเช่นยามค่ำคืนรอบบริเวณเต็มไปด้วยมนต์ขลังแห่งสถาปัตยกรรมเก่าที่ประเทศเจ้าอาณานิคมอย่างโปรตุเกสสรรสร้างไว้ นับตั้งแต่การเข้ามาครอบครองในคริสตศตวรรษที่ 16 ที่ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีสมเป็นเมืองมรดกโลก ภายในอาคารมีภัตตาคารและร้านรวงเปิดให้บริการบ้างประปราย แสงแดดอ่อนอุ่นยามเช้า และสายลมทะเลโชยเอื่อย ทำให้เขารู้สึกสดชื่น และคงรู้สึกดีกว่านี้หากไม่ติดว่ายังคงเจ็บแผลตามร่างกายตามซอกซอยเล็กๆที่เขาเดินผ่านเมื่อคืนที่ผ่านมายังคงมีการเปิดขายอาหารบ้างประปราย เขาลากเท้ามาตามซอกซอยมายังซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก กับสถาปัตยกรรมแบบจีนเอาไว้ได้อย่างลงตัวชายหนุ่มเดินชื่นชมความยิ่งใหญ่อลังการของซากประตูส่วนของกำแพงด้านหน้า และบันไดทางขึ้นด้วยความหลงไหล ท่ามกลางนักท่องเที่ยวมากหน้าหลายตาที่ต่างเดินทางมาถ่ายรูป ห้วงความคิดอดจินตนาการไปถึงโบสถ์ทั้งหลังไม่ได้เลยว่าจะสวยงามขนาดไหนจากการอ่านคู่มือนำเที่ยวที่ได้มาจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ทำให้เขารู้ว่าซากประตูโบสถ์แห่งนี้ เป็นประตูของโบสถ์มาแตเดอี ซึ่งสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปีคริสต์ศักราช 1640 โดยพระจากนิกายเยซูอิตชาวอิตาลี ร่วมกับช่างชาวจีนและญี่ปุ่นบางส่วนที่นับถือคริสตศาสนาถือได้ว่าเป็นวิทยาลัยสอนศาสนาแห่งแรกของชาติตะวันตกในดินแดนตะวันออกไกล และเป็นที่สอนภาษาจีนให้กับคณะมิชชันนารีก่อนจะเดินทางเข้าไปเผยแผ่ศาสนาในจีนแผ่นดินใหญ่ เคยถูกใช้เป็นฐานทัพ และพระในโบสถ์ก็ถูกขับไล่ออกไป ก่อนจะถูกเพลิงไหม้อย่างรุนแรง ในคริสต์ศักราช 1835 คงเหลือไว้เพียงเศษซากของกาลเวลา ผ่านความงดงามทางศิลปะให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชม สายฟ้ายกกล้องถ่ายรูปเก็บภาพความงามเบื้องหน้าไว้เป็นภาพแห่งความทรงจำพลิกข้อมือขึ้นมองนาฬิกาอีกครั้งก็พบว่าเป็นเวลา 10 โมงเช้า เขาจึงเดินต่อไปที่วัดอาม่า มรดกโลกทางวัฒนธรรม ซึ่งถือเป็นต้นกำเนิดของประเทศมาเก๊าตามตำนานเล่าขานที่ว่า หญิงสาวชาวฟูเจียนชื่อหลิงม่าต้องการข้ามฝั่งมายังคาบสมุทรดอกลิลลี่ขาว หรืออ้าวเหมินจึงขอโดยสารมากับเรือลำเล็กของชาวประมงชราคนหนึ่ง ระหว่างนั้นกลางทะเลมีพายุรุนแรง ทำให้เรือหลายลำอับปาง แต่ปาฏิหาริย์คำสั่งฟ้าของหลิงม่าทำให้เรือลำน้อยของชาวประมงชราเดินทางถึงฝั่งอย่างปลอดภัยและทันทีที่หลิงม่าก้าวขึ้นสู่ฝั่งก็ลอยขึ้นบนท้องฟ้าและหายไป ชาวประมงเชื่อกันว่า หลิงม่าคืออาม่า องค์เทพธิดาแห่งท้องทะเล ดินแดนที่หลิงม่าก้าวขึ้นสู่แผ่นดิน จึงได้รับการขนานนามว่า อ่าวของอาม่า หรืออาม่ากัว และเพี้ยนเสียงเป็นมาเก๊าในที่สุด ก่อนจะเข้าชมภายในบริเวณวัด เขาหยุดยืนมองรูปปั้นสิงโต และเอื้อมมือไปหมุนลูกแก้วในปากสิงโต3 ครั้ง พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานให้เขาลืมความเจ็บปวดใจที่ผ่านพ้นมา แล้วจึงเดินตามนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ เข้าไปไหว้รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม และกลับออกมาจากวัด แต่แล้วชายหนุ่มก็ต้องขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ เพราะขณะก้าวพ้นซุ้มประตูทางออกมานั่นเอง เขาก็พบกับหญิงสาวคนที่ทำให้เขาเดือดร้อน เดินปะปนมากับนักท่องเที่ยว พาให้ความปิติยินดีเกิดขึ้นภายในใจ เมื่อคิดไปว่าหล่อนเป็นเพื่อนใหม่เพียงคนเดียวที่เขารู้จักในดินแดนที่ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอน
คุณลู่เอ๋อ
เขาโบกมือให้ พลางสืบเท้าเร็วๆเข้าหาหล่อน
คุณมาได้ยังไง ก็ไหนว่าพี่ชายคุณไม่ให้คุณออกมาจากบ้าน2 อาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ฉันมีวิธีของฉัน พี่ชิงก็เลยยอมให้ฉันออกมา หล่อนว่ากลีบปากคู่งาม คลี่ยิ้มมุมปาก เมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อเช้าที่ผ่านมาภายในห้องนั่งเล่น หล่อนกำลังนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่บนโซฟาตัวนุ่ม มือข้างหนึ่งถือรีโมท กดเปลี่ยนช่องโทรทัศน์ไปเรื่อยอย่างไม่รู้จะดูช่องไหนดี ก่อนจะมาหยุดอยู่ตรงช่องโทรทัศน์ที่ผู้ดำเนินรายการสาวกำลังสอนภาษาอังกฤษให้กับผู้ชมทางบ้าน พลันความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในสมอง พร้อมกับที่ร่างสูงใหญ่ของพี่ชายคนเดียวก้าวเรื่อยๆลงบันไดมา พี่ชิง ระหว่างที่น้องอยู่บ้านตั้ง2 อาทิตย์ น้องอยากเรียนภาษาไทยแก้เบื่อค่ะ
ภาษาไทย น้องจะเรียนไปทำไม ในเมื่อภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน น้องก็เรียนจนพูดได้แล้ว
ก็เผื่อว่าวันหนึ่งน้องจะได้ไปเมืองไทยไงคะ อย่างน้อยถ้าพี่ชิงต้องเจรจาธุรกิจกับคนไทย น้องจะได้แปลให้ ดวงตากลมโตฉายแววกระตือรือร้นอย่างไม่ปิดบัง
แล้วเราจะไปเรียนที่ไหน ที่เกาะไม่มีโรงเรียนสอนภาษาหรอกนะ
ก็นายสายฟ้าไงคะ ขอแค่พี่อนุญาตให้น้องไปตกลงกับเขาเท่านั้น น้องสัญญาเลยว่าจะอยู่ที่บ้านไม่หนีออกไปไหนจนกว่าจะครบ2 อาทิตย์อย่างที่พี่ต้องการ
แน่ใจเหรอ
ลู่ชิงเลิกคิ้ว แม้จะไม่แน่ใจนักว่าน้องสาวจะได้อะไรจากการเรียนภาษาในครั้งนี้ แต่ด้วยความที่เขาไม่เคยขัดใจน้องสาวสุดที่รักในเรื่องนี้มาก่อน เขาจึงสองจิตสองใจอยู่ว่าจะทำตามคำขอของน้องสาวหรือไม่ นะคะพี่ชิง ให้น้องเรียนเถอะนะคะ น้องสัญญาเลยว่าจะไม่ไปทะเลถลายแน่นอน
ก็ได้ แต่ในนั่นต้องมาสอนที่บ้านเรานะ แล้วก็ห้ามเราออกไปเที่ยวที่ไหนอีก ถ้าอยากไปก็ต้องไปกับพี่ตอนเย็นเท่านั้น
ลู่เอ๋อนิ่ง ชั่งใจอยู่ครู่ก็ตัดสินใจได้ว่า งานนี้เพื่อแลกกับอิสรภาพในวันนี้ หล่อนคงต้องยอมให้พี่ชายสักครั้ง ได้ค่ะ ยังไงน้องก็จะทำให้เขายอมสอนน้องให้ได้เลย ลู่เอ๋อจำได้ว่าหล่อนเอ่ยกับพี่ชายคนเดียวออกไปเช่นนั้น ดวงตากลมโตทอประกายหมายมาด เมื่อคิดว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า หล่อนจะต้องได้เรียนทั้งภาษาไทย และอิสรภาพคืนมาอย่างแน่นอน ฉันต้องถูกห้ามไม่ให้ออกจากบ้านตลอดไปแน่ๆถ้าคุณไม่ช่วยฉันนะ น้ำเสียงของหล่อนทอดอ่อนลง
ผมจะช่วยคุณได้ยังไงล่ะ ขนาดเมื่อคืนที่ผมช่วยคุณ ผมยังเกือบเอาตัวไม่รอดเลย
เขาเลิกคิ้วมองหล่อนอย่างไม่เข้าใจ ได้สิ ก็ฉันไม่ได้ให้คุณไปต่อยกับพี่ชิงซะหน่อยนี่ แค่จะให้คุณไปช่วยสอนภาษาไทยเท่านั้นเอง แต่ฉันก็ไม่ได้จะให้คุณช่วยฟรีๆหรอกนะ ฉันมีค่าจ้างให้คุณมากเท่าที่คุณต้องการเลย มือเรียวเอื้อมมาจับต้นแขนแข็งแรงเอาไว้หลวม
ผมจะสอนให้คุณได้ยังไงอ่ะ ก็ในเมื่อผมไม่ใช่คนสอนภาษาไทยสักหน่อย
ๆเขาแย้ง พลางแกะมือเรียวออกจากต้นแขนของตน ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็ในเมื่อคุณใช้มันอยู่ทุกวัน ลู่เอ๋อสวนกลับอย่างไม่ยอมลดละ
มันก็ใช่ แต่ยังไงผมก็สอนคุณไม่ได้หรอก ถ้าคุณอยากเรียนนักแล้วก็ ไว้พี่ชายคุณอนุญาตให้ออกจากบ้านได้ คุณก็ค่อยไปเรียนตามสถาบันสอนภาษาแล้วกันนะ
1,000 ม็อบต่อวัน นี่ยังไม่รวมค่าล่วงเวลานะ ถ้าคุณสนใจฉันก็พร้อมจะจ่าย หล่อนดึงดันเสนอราคาออกไป ทั้งที่เขาก็ยังไม่ได้ตกลงอะไรด้วยซ้ำ
ผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
เขายักไหล่ มือหนาสอดลงไปในกระเป๋ากางเกงโดยอัตโนมัติ เพื่อจะพบเพียงกุญแจห้อง ไม่มีกระเป๋าสตางค์อยู่ในนั้นจริงๆซะด้วย มิน่าเล่า เขาถึงได้รู้สึกว่ากระเป๋ากางเกงมันเบาชอบกล ตั้งแต่ก่อนเดินลงมาจากศาลเจ้าแม่กวนอิมแล้ว
ฉันเดินเพียงลำพังในเมืองที่ไม่เคยหลับไหล ท่ามกลางแสงไฟ ผู้คนมากมายเดินผ่านมาเหมือนสายลมพัดผ่าน หัวใจเหน็บหนาวทุกคราวที่มองฟ้ากว้าง ความอ้างว้าง ก็กินหัวใจ จนวันหนึ่งเมื่อฉันได้พบเธอเพียงแรกเจอ แค่สบตา การเวลาคล้ายหยุดหมุน หัวใจเคยเต้นช้ากลับสั่นไหวขึ้นมา อยากให้เธอรู้ว่าใจฉันกำลังละลาย เธอคือแสงตะวันทำให้ฉันอบอุ่น เกินใครที่เคยพบมา แค่ชิดใกล้ก็รู้สึกปลอดภัย ยามแอบอิงในอ้อมกอดเธอ เหมือนได้พบเจอคนที่ตามหามาแสนนาน แม้ไม่ต้องพูดจา แค่เพียงมองตา ไม่ต้องมีคำสัญญาใด เท่านี้ก็อุ่นใจเกินพอ แม้ รอบกายฉัน จะเต็มไปด้วยอันตรายที่มองไม่เห็น ขอแค่เป็นเธอที่ฉันวางหัวใจ ไว้ในมือได้ โลกของฉันก็ไม่เลวร้ายอีกต่อไปแล้ว อยากตอบแทนเธอด้วยใจดวงนี้ แม้ว่าเธอจะไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยต้องการ แต่ฉันก็จะรักเธอในทุกวินาที ที่ยังหายใจ